สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มาดามแจ๋วพามาเก็บเห็ดเนาะค่ะ ปะเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะค่ะ ไปมีหมู่มีพวกมานำหลายคนอยู่ค่ะมื้อนี้ ตามมาค่ะว่ามาดามแจ๋วสิได้เห็ดบ่ค่ะ บ่ถ้าบ่ได้ก็ถือว่าออกกำลังกายเนาะค่ะ อันนี้เพื่อนๆนะคะมาเก็บเห็ดสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะหมู่เป็นคนฟิลิปปินส์เด้อค่ะ เป็นหมู่ฮักกันเนาะค่ะ ปะปะไปนำกันค่ะมื้อนี้
I love you.
<laughs> ที่มันว่าเป็นทองงามๆเขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดฟืนเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในป่าหาเห็ดเนาะค่ะ แต่มื้อนี้มันฝนตกค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยมีเห็ดออกเนาะค่ะ แดดก็บ่ออกดีค่ะ มันเปียกเกินไป มันก็เลยคือสิว่าคิดว่าบ่มีเห็ดดอกค่ะ มาดามแจ๋วเจอสองสามดอกเองค่ะ อาหารการกินอยู่ร้านก็ได้เนาะค่ะ บางมื้อก็สิพาเข้าป่าจั่งซี้ล่ะค่ะ เข้าป่าหาบรรยากาศงามๆ มาให้เบิ่งเนาะค่ะ หน้าเห็ดก็สิพาไปหาเห็ดเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เห็ดก็บ่ทันออกค่ะ แดดก็บ่ทันได้ดีปานใดค่ะ ฝนตกหลายค่ะ ปีนี้สวิตเซอร์แลนด์แถวยุโรปเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ บรรยากาศสวยๆ เลยค่ะ เอามาให้เบิ่งกันเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ให้มาดามแจ๋วแหน่เด้อค่ะ เนาะค่ะ คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวมาดามแจ๋วก็สิกลับไปหาเบิดทุกคนเลยค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีมือเดียวเด้อค่ะ มือหนึ่งถือกล้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ